องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมกับเทศบาลตำบลวิชิตฉีดพ่นหมอกควันกำจัดยุงลายในพื้นที่ตำบลวิชิตหลังชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนนายธีระเจียสกุลสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเขต10อำเภอเมืองได้ลงพื้นที่พร้อมกับนายสมพรโสธิระวราพรสมาชิกสภาเทศบาลตำบลวิชิตเขต1นายปรีชาพัฒน์ผู้ใหญ่บ้านตำบลวิชิตและเจ้าหน้าที่กองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนำเครื่องฉีดพ่นหมอกควันกำจัดยุงให้แก่ชาวบ้านบริเวณวัดเทพนิมิตรหมู่1ตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตหลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่ตำบลวิชิตว่ามีผู้ป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกมาแล้ว2รายนายธีระเจียสกุลสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตภายใต้การบริหารงานของนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเล็งเห็นความสำคัญของความเป็นอยู่ของประชาชนโดยเฉพาะการระบาดของโรคไข้เลือดออกในหน้าฝนจึงได้นำเจ้าหน้าที่กองช่างมาพ่นฉีดยายุงโดยได้รับความร่วมมือจากเทศบาลตำบลวิชิตและจะลงพื้นที่ต่อเนื่องเพื่อกำจัดยุงลายซึ่งเป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออกประชาชนในพื้นที่อื่นๆหากต้องการให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตไปฉีดยาผ่อนยุงก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้ในวันและเวลาราชการ
สวัสดีครับ วันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับได้นำทีมงานกองช้างนะครับ มาผอนฉีดยายุงโดยการ ได้รับร่วมมือ จากกองสาธารณสุขของเทศบาลตำบลวิชิตนะครับและก็วันนี้ทางสท.วิชิตก็มาลงพื้นที่พร้อมด้วยกันพร้อมทางผู้ใหญ่บ้านปิชาพัฒน์นะครับวันนี้ในเขตหมู่หนึ่งตำบลวิชิตเราจะลงพื้นที่ ไปฉีด ตลอดนะครับเพื่อที่จะกำจัดยุงในส่วนที่ชาวบ้านเขากังวลว่าจะมีไข้เลือดออกนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดภายใต้การนำของนายกไพบูลย์นะครับ แหล่งเห็นถึงความสำคัญนี้มาตลอด ถ้าบางฐานที่ยังไม่เห็น เจ้าหน้าที่หรือว่า ทางขององค์การบริหารส่วนจังหวัดไปฉีดยายุงให้หรือว่าบางพื้นที่นะครับเรียนเชิญนะครับโทรศัพท์มาบอกที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้เลยนะครับเราจะไปช่วย ฉีดยายุงให้นะครับขอบคุณครับ